ກາບສະບາຍດີ ແລະ สวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้อง อากาศช่วงนี้เนาะ บ่ว่าจะเป็นอยู่ทางเมืองลาว เมืองไทย แล้วก็ต่างประเทศ ว่าอากาศช่วงนี้เป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้อง สำหรับอยู่บ้านบ่าวลุย โอ้ ช่วงนี้อากาศกะค่อนข้างจะหนาวเย็นขึ้นทุกวันแล้วเนาะทุกคน ก็คือแบบว่าตอนดึกๆ เฮานอนกะได้ห่มผ้า โอ้ ถือว่าหนาวหลาย บางคืนกะได้ห่มผ้าฮอดสองโตเลยเนาะ แล้วกะตอนเช้าก็มีน้ำหมอกที่ว่าแน่นหนา เบิ่งไปทางใดก็บ่ค่อยจะเห็นเลยเนาะทุกคน มืดมัวไปหมด ซึ่งก็พบความยุ่งยากในการไปฮั้วไปสวนยามตอนเช้าๆ เลยทุกคน เพราะว่ามีน้ำหมอก ไปไสก็ค่อนข้างจะเปียกชุ่มเนาะ แล้วก็อยู่ทางบ้านพี่น้องเดว่าเป็นแนวใดเด้เนาะ บ่ว่าจะอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทย ว่าอากาศช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปแนวใดแด่ทุกคน หรือว่ายังฮ้อนอยู่บ่เนาะสำหรับเมืองไทยทุกคน แต่ว่าบ้านบ่าวลุยช่วงนี้ก็อากาศเย็นหลายแฮงเนาะ เรื่องสุขภาพก็บ่ค่อยจะดีปานใดทุกคน เบิ่ละเป็นหวัด เบิ่ละเป็นไข้อยู่เนาะ เพราะว่าอากาศมีการปรับเปลี่ยนช่วงนี้เนาะ เป็นจั่งใดก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพช่วยกันเด้อเนาะ สำหรับเรื่องราวดีๆ ในมื้อนี้ บ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ของคุณยายที่เพิ่นได้มีลูกสาวที่ว่าได้ไปสร้างครอบครัว หรือว่ามีสามีเป็นคนไทยเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ได้ออกจากบ้านแต่น้อยๆ เนาะ ลูกสาวเพิ่นอายุตอน 13 ปีทุกคน โอ้ 13 ปีถือว่าน้อยหลายเลยเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้บ่าวลุยก็ยังบ่ทันฮู้ แล้วก็บ่แน่ใจว่าลูกสาวเพิ่นเฮ็ดงานอีหยัง แล้วก็ได้สัญชาติไทย แล้วก็มีแฟนเป็นคนไทย แล้วเพิ่นเฮ็ดเวียกอีหยังอยู่ในเมืองไทยหั้นเนาะทุกคน แต่ว่าคลิปนี้เฮาจะได้ไปฟังความจริงจากคุณยายที่เพิ่นเล่าถึงลูกสาวของเพิ่น แล้วก็ลูกเขยคนไทยของเพิ่นนะว่าเพิ่นมีความรู้สึกภูมิใจบ่ที่ว่าได้ลูกเขยเป็นคนไทยนั่นแหละเนาะทุกคน ก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจ แล้วก็ต้องขออนุญาตเด้อ เรื่องราวดีๆ นี้เนาะ จากช่องยูทูบเบิดคำสิเว้าบ่าวลาวทุกคน ที่เพิ่นได้ไปสัมภาษณ์คุณยายที่ว่าลูกสาวเพิ่นได้ไปอยู่ประเทศไทยแต่ตอนน้อยๆ หั้นแหละเนาะ ว่าเรื่องราวจะเป็นจั่งใด เฮาไปเบิ่งไปชมไปรับฟังพร้อมๆ กันเลยเนาะ แล้วเฮาจั่งมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปทุกคน ไปเลย
สิได้ลูกเขยเป็นคนไทยบ่
เออ
เอาบ่ยาย แบบว่า ปัจจุบันนี้ลาวก็ได้สัญชาติไทยแม่นบ่
โอ้ คุณยายเนาะ
ได้สัญชาติไทยแล้ว
กว่าสิได้สัญชาติไทยมันก็บ่ง่ายเนาะยายเนาะ คือเอื้อยที่ลาวมีแฟนเป็นคนไทยอะพี่น้อง กว่าสิได้สัญชาติไทยก็ โอ้ แล่นเรื่องหลายปีเนาะยายเนาะ
โอ้ย บ่ง่าย หลายปี ตั้งจักว่าจะฮอด 10 กว่าปีพุ้นบ่จัก
ว่า คือประเทศไทยนี่ กฎหมายประเทศไทยนี่มันแบบบ่ได้ให้สัญชาติต่างชาติง่ายๆ เนาะยาย ยิ่งคนแบบว่าบ่ได้แต่งงานกับคนไทยนี่แฮงเบิดสิทธิ์เลยพี่น้อง เบิดสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติไทยเนาะ อันนี้คือลูกยายนี่ก็คือแบบแต่งงานกับคนไทย ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จหลายพี่น้อง เป็นเจ้าของโรงงานเนาะ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ
ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງຝັ່ງໄທນຳຄັບຜົມ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເບິດຄຳຊິເວົ້າບ່າວລາວເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍມີໂອກາດໄດ້ມາສຳພາດແມ່ເຖົ້າ ຫຼືວ່າຍາຍເນາະ ທີ່ແບບວ່າເພິ່ນມີລູກສາວທີ່ວ່າໄປປະເທດໄທຕັ້ງແຕ່ອາຍຸຍັງນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈົນຊ່ວງໜຶ່ງແບບວ່າຮູ້ສຶກວ່າແບບບໍ່ໄດ້ຂ່າວໄດ້ຄາວເນາະ ເພາະວ່າສະໄໝກ່ອນໂທລະສັບມັນກໍບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ ຕິດຕໍ່ກັນກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຄິດວ່າແບບວ່າຖືກຂາຍຖືກຫຍັງແຫຼະຫັ້ນນະ ກໍເລີຍແບບວ່າບໍ່ໄດ້ຂ່າວໄດ້ຄາວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິພາພີ່ນ້ອງມາສອບຖາມເນາະ ເລື່ອງລາວວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ ທີ່ໄປທີ່ມາ ຄືແບບວ່າໄດ້ສັນຊາດໄທໄປເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ສົ່ງຂ່າວສົ່ງຄາວມາວ່າມີຄອບຄົວຢູ່ທີ່ຝັ່ງໄທ ແລ້ວກະໄດ້ແຕ່ງງານກັບຄົນໄທເນາະ. ດຽວເຮົາຊິມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນ ແລ້ວກະມາຟັງນຳກັນເນາະ ວ່າເລື່ອງລາວເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ອັນນະ ຜູ້ຂ້າງຫຼັງເຮືອນຍາຍພີ່ນ້ອງ ນີ້.
ໂອ້
ດຽວໄປຟັງນຳກັນເນາະ ເລື່ອງລາວຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຍາຍກໍນັ່ງຢູ່ເນາະ ດຽວເຮົາຊິມາສອບຖາມຍາຍເນາະ. ສະບາຍດີຍາຍ.
ສະບາຍດີຍາຍ.
ອັນນີ້ກໍເປັນ ແມ່ເຖົ້າພີ່ນ້ອງ ແບບເປັນເຄືອຍາດກັນເນາະ.
ສະບາຍດີເນາະ
ອັນນັ້ນຄືເອື້ອຍ ອັນນີ້ຄືແບບຍາຍທີ່ມີລູກສາວໄປປະເທດໄທຕັ້ງແຕ່ອາຍຸເທົ່າໃດກໍຍາຍ?
13 ปี.
13 ປີເນາະ ເປັນນ້າສາວຂອງ
13 ປີເນາະ.
ນີ້ເຮົາກໍຊິມາສອບຖາມຍາຍ ລູກສາວໄປກຸງເທບຫາຈັກປີກໍຍາຍ? 13 ປີໃຊ່ບໍ່? ອາຍຸເທົ່າໃດ?
ອາຍຸ
ໄປຕັ້ງແຕ່ສະໄໝແຕ່ກີ້ເນາະ.
ໂອ້ ໄປແຕ່ຕອນອາຍຸ 13 ປີທຸກຄົນ.
ໄປຈັ່ງໃດຍາຍ?
ໄປລັກໄປນີ້ແຫຼະ ໄປເຮືອນ້ອຍເຮືອແນ່.
ອໍ ລັກໄປ ແລະແບບໄດ້ຍິນຂ່າວຍິນຄາວບໍ່ສະໄໝແຕ່ກີ້? ແຕ່ກີ້ມັນກໍບໍ່ມີໂທລະສັບເນາະຍາຍເນາະ.
ບໍ່ມີ ກໍໄດ້ຍິນກໍເຂົາກໍຂຽນຈົດໝາຍມາ.
ອໍ ຂຽນຈົດໝາຍມາແມ່ ແຕ່ວ່າເຫັນໄອ້ຊຸມເຖົ້າແມ່ບອກວ່າ ຄິດວ່າເອົາຖືກຂາຍຖືກຫຍັງແມ່ນບໍ່ຍາຍ? ຖືວ່າເອົາໄປຂາຍໄປຫຍັງແຫຼະແມ່. ເພາະວ່າສະໄໝແຕ່ກີ້ອັນໂທລະສັບມັນກະບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັນບໍ່ໄດ້ເດ້ ສົ່ງຈົດໝາຍມາ.
ສົ່ງຈົດໝາຍມາ.
ເອີ ໄດ້ ອໍ
ງານຢູ່ຫັ້ນຢູ່ນີ້. ເດືອນໜຶ່ງ 600.
600 ບາດ ເດືອນລະ 600 ບາດແມ່. ແລ້ວບາດນີ້ອາຍຸຈັກປີແບບເຖິງຊິແບບວ່າມີຄອບຄົວ ແບບວ່າມີແຟນແບບວ່າເປັນຄົນໄທຫັ້ນນະ?
18 ປີ.
18 ປີ ແລ້ວແບບມີຄອບມີຄົວຢູ່ພຸ້ນແມ່.
ມີຄົວ.
ແລ້ວລາວໄດ້ບອກຢູ່ບໍ່ວ່າມີຄອບຄົວແລ້ວເດີ?
ບອກແລ້ວ ເພິ່ນພາມາຮອດບ້ານເຮົາ.
ພາມາຢ້ຽມແມ່.
ພາມາຢ້ຽມແມ່.
ອໍ ສະແດງວ່າລາວກໍມີຄອບຄົວຕັ້ງແຕ່ 18 19 ເນາະ.
ໂອ້ຍ ພາກັນເຮັດງານໄປ ເຮັດງານໄປ.
ຖ້າມີຫົວຄິດຫົວຫາ ມີເຖົ້າແກ່
ອໍ
ໃຫ້ເຮັດໂຮງງອກໂຮງງານ ກໍຕັ້ງໂຮງງອກໂຮງງານຂຶ້ນ.
ແບບ ເອົາ ບໍ່ຍາຍ ແບບວ່າ ປັດຈຸບັນນີ້ລາວກໍໄດ້ສັນຊາດໄທແມ່ນບໍ່?
ໄດ້ສັນຊາດໄທແລ້ວ.
ຄືແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າໄດ້ເປັນຄົນໄທເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ສັນຊາດໄທແລ້ວແຫຼະເນາະ. ເມື່ອກ່ອນເຮົາກໍເຄີຍໄປທຳງານຢູ່ກັບເອື້ອຍແຫຼະເນາະ ເມື່ອກ່ອນ ເພາະວ່າເພິ່ນໄດ້ຕັ້ງໂຮງຈັກໂຮງງານເນາະ ແບບວ່າມັນກໍດີເດ້ ແບບວ່າຄົນໃນໝູ່ບ້ານໜ້ອຍຄົນພີ່ນ້ອງ ທີ່ແບບວ່າມີຄອບຄົວເປັນຄົນໄທ ແລະຊິປະສົບຄວາມສຳເລັດຄືເອື້ອຍເນາະ ຄືລູກຍາຍນີ້ແບບວ່າມີຄອບມີຄົວ ແລະແບບເປັນຫຼັກເປັນຖານ ແລະແບບວ່າມີໂຮງຈັກໂຮງງານເນາະ ສ້າງແບບຖານະຂຶ້ນມາ ແບບມີບ້ານ ຕອນປັດຈຸບັນນີ້ລາວກໍມີຄົບທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິເປັນບ້ານ ລົດກໍສອງຄັນ ລົດສອງສາມຄັນ ແລ້ວກໍລົດ ມີທຸກຢ່າງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແລ້ວກໍມີລູກສອງຄົນພີ່ນ້ອງ.
ຄົບທຸກຢ່າງ
ປັດຈຸບັນນີ້ກໍເປັນເຈົ້າຂອງໂຮງງານຢູ່ໃສຍາຍ ໂຮງງານຂອງລູກເຈົ້າ?
ທະເລ 20.
ອໍ ຮິມທະເລ ຊອຍ 20 ເນາະ. ກໍເປັນໂຮງງານທີ່ແບບວ່າ ຜະລິດແບບວ່າພວກກ່ອງພລາສຕິກ ພວກຫຍັງຊີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າເຮັດໂຮງງານກ່ຽວກັບອັນເນາະຍາຍເນາະ. ປະສົບຄວາມສຳເລັດຫຼາຍ ຖືວ່າແບບວ່າທຳທຸລະກິດເນາະຍາຍ. ເມື່ອກ່ອນເຮົາໄປທຳງານ ໄປເຮົາກໍຢູ່ກັບເອື້ອຍກໍປະມານ 6-7 ປີໄດ້ເນາະ ແລ້ວກໍຕັດສິນໃຈແບບວ່າອອກ ໄປອອກ ຕອນຊ່ວງເຮົາອອກຈາກງານກັບລາວ ລາວກໍບໍ່ໃຫ້ອອກ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຢາກໄປຫາປະສົບການນັ້ນເດ້. ສົມມຸດວ່າເຮົາເຮັດແຕ່ໂຮງງານ ເຮົາກໍຊິໄດ້ແຕ່ປະສົບການໂຮງງານພີ່ນ້ອງ ແລະຮ້ານອາຫານ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງອື່ນໆ ເຮົາກໍຊິບໍ່ມີຄວາມຮູ້ເນາະ ເພາະຄວາມຮູ້ມັນກໍຕິດໂຕເຮົາຫັ້ນເດ້. ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈຂໍອອກແບບຫາປະສົບການເຮັດງານຮ້ານອາຫານຈັ່ງຊີ້ນະ. ເຮົາກໍໄປເຮັດງານຢູ່ທີ່ລາດພ້າວ ແລ້ວກໍນົນທະບູລີເນາະ. ແຕ່ກີ້ກໍໄປມາຕະຫຼອດ.
ໄປມາຕັ້ງ 5 ປີ 6 ປີ.
ອໍ ເຖົ້າຈະມາຢູ່ບ້ານເນາະ.
ເຖົ້າມາຢູ່ບ້ານ. ເຂົາກໍຢາກໃຫ້ໄປຢູ່ ເຂົາໄປບໍ່ໄດ້.
ມັນເມື່ອຍເນາະຍາຍ ມັນເດີນທາງໄກ.
ເມື່ອຍນັ່ງລົດນັ່ງເຮືອ.
ເມື່ອກ່ອນຍາຍໄປກໍວີຊາໄປ 2 ເດືອນເນາະ ແລ້ວກໍກັບມາ.
ກັບມາ
ໄປຢ້ຽມລູກ ແລ້ວກໍ ໄປຕໍ່ອີກ ໄປໆມາໆເນາະ.
ວີຊາໄປຕໍ່ ໄປມາ
ບາດນີ້ອາຍຸຫຼາຍແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປແມ່ຍາຍ.
ໄປ.
ມັນເມື່ອຍ ມັນເພື່ອຊິຮອດເນາະ.
ເມື່ອຍນັ່ງລົດ
ເມື່ອຍນັ່ງລົດນັ່ງລາງແຫຼະ. ແຕ່ວ່າ ແຕ່ວ່າ ລູກບາດປ່ຽນກັນ.
ບ້ານ ລູກມາ
ບາດນີ້ລູກສາວມາຢ້ຽມເນາະ. ແມ່ບໍ່ຄ່ອຍມີເຫື່ອມີແຮງໄປ ແລ້ວກໍລູກສາວກໍປີໃໝ່ສົງການຈັ່ງຊີ້ ລາວກໍມາຢ້ຽມແຕ່ລະປີ ທຸກປີພີ່ນ້ອງ ກໍມາຢ້ຽມແມ່ຢ້ຽມຫຍັງເນາະ.
ປີໃໝ່ກໍມາອີກແລ້ວນີ້.
ປີໃໝ່ນີ້ຊິມາແລ້ວນີ້ເນາະ ຮຸບຄອບຄົວມາເບິດທຸກຄົນພີ່ນ້ອງ ລູກຫຼານກໍຮຸບມາແບບນີ້ ກໍເປັນບ້ານຍາຍ ບ້ານຍາຍກໍສ້າງພໍໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ລູກສາວສ້າງໃຫ້ໃໝ່ ລາວກໍບໍ່ເອົາ ເພາະວ່າທີ່ຈິງແລ້ວເຮືອນຊານມັນກໍເຮັດພໍໄດ້ຢູ່ກໍພໍພີ່ນ້ອງ ເຖິງເຮົາຈາກໄປມັນກໍເອົາໄປຫຍັງບໍ່ໄດ້ ຫຍັງໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ເພາະປັດຈຸບັນນີ້ຍາຍກໍຢູ່ດີກິນດີພີ່ນ້ອງ ວ່າເງິນແຕ່ລະເດືອນລູກສາວລາວກໍຊິສົ່ງມາໃຫ້ທຸກເດືອນທຸກເດືອນເນາະ. ກໍຄືແບບບໍ່ຕ້ອງການຫຍັງ ຄືຕ້ອງການແຕ່ຢາກໄປຢູ່ຢູ່ບໍ່ຍາຍ ຢາກຮຸບໄປຢູ່ຢູ່ບໍ່ ແບບ ຄືແບບວ່າຫຼານກໍສອງຄົນພີ່ນ້ອງ ລູກອີກ <laughs> ອັນນ້ອງສາວຂອງຄົນທີ່ມີອັນຄອບຄົວຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເນາະ.
ຖ້າເປັນໄປໄດ້ຢາກຮຸບໄປຢູ່ຢູ່ບໍ່ຍາຍ?
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄປດອກ.
ເປັນຫຍັງ? ມັນໄປມາຍາກເນາະ.
ຮອດບ້ານ.
ວ່າມັນໄປຍາກບໍ່ຍາຍ?
ຊັບສິນເງິນທອງເຮົາ ໄຮ່ນາຕາກ້າເຮົາມີຫຼາຍແລ້ວ ເຮົາກໍຄິດຮອດ.
ແບບອີກຢ່າງມັນກໍໄປຢູ່ພຸ້ນ ມັນກວ່າຊິໄດ້ສັນຊາດໄທມັນກໍບໍ່ງ່າຍເນາະຍາຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ງ່າຍ.
ຄືເອື້ອຍທີ່ລາວມີແຟນເປັນຄົນໄທອະພີ່ນ້ອງ ກວ່າຊິໄດ້ສັນຊາດໄທກໍ ໂອ້ ແລ່ນເລື່ອງຫຼາຍປີເນາະຍາຍເນາະ.
ຫຼາຍປີ ຕັ້ງ ຈັກວ່າຈະຮອດ 10 ກວ່າປີພຸ້ນບໍ່ຈັກ.
ວ້າ ຄືປະເທດໄທນີ້ ກົດໝາຍປະເທດໄທນີ້ມັນແບບວ່າບໍ່ໄດ້ໃຫ້ສັນຊາດຕ່າງຊາດງ່າຍໆເນາະຍາຍ. ຍິ່ງຄົນແບບວ່າບໍ່ໄດ້ແຕ່ງງານກັບຄົນໄທນີ້ແຮ່ງເບິດສິດເລີຍພີ່ນ້ອງ ເບິດສິດທີ່ຈະໄດ້ສັນຊາດໄທເນາະ. ອັນນີ້ຄືລູກຍາຍນີ້ກໍຄືແບບແຕ່ງງານກັບຄົນໄທ. ຜົວລາວເປັນຄົນອັນຈັງຫວັດໃດກໍຍາຍ?
ສາລະຄາມ.
ສາລະຄາມເນາະ. ຕອນນີ້ກໍ ປະສົບຄວາມສຳເລັດຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເປັນເຈົ້າຂອງໂຮງງານເນາະ.
ໂອ້ ສາລະຄາມເນາະ
ໂອ້ຍ ລູກຍາຍຄູນຄືຫຍັງນີ້. ຄູນໄດ໋ ລູກເຂີຍ.
ລູກເຂີຍແມ່. ປີໃໝ່ກໍຊິມາຢ້ຽມນັ້ນແຫຼະຍາຍເນາະ. ມາຢ້ຽມ ແລ້ວເພິ່ນກໍຊິມາຢ້ຽມແມ່ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຍາຍລາວເຖົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປມາກໍບໍ່ໄດ້ ມັນເມື່ອຍເດ້ ນັ່ງລົດເພື່ອຊິຮອດ. ບາດນີ້ກໍປ່ຽນກັນເປັນລູກສາວມາຢ້ຽມເນາະຍາຍເນາະ.
ເປັນລູກສາວມາຢ້ຽມ. ສົ່ງເງິນສົ່ງທອງ
ສົ່ງເງິນມາໃຫ້ທຸກເດືອນພີ່ນ້ອງ.
ທຸກເດືອນ. ບໍ່ໄດ້ໃຊ້
ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ແມ່. ມັນຍາກເດ້ພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າຖ້າເກີດວ່າຍາຍຊິຮຸບຄອບຄົວໄປຢູ່ໄທ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເຮົາຄົນສັນຊາດລາວເນາະຍາຍເນາະ. ອັນນັ້ນສັນຊາດໄທ ຂະໜາດເອື້ອຍເພິ່ນກໍຍັງກວ່າຊິໄດ້ສັນຊາດກໍ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງຫຼາຍປີເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ສັນຊາດໄທ. ປັດຈຸບັນນີ້ກໍເທົ່າກັບຄົນໄທແຫຼະເນາະ ເປັນຄົນໄທໄປຮຽບຮ້ອຍ ບັດປະຊາຊົນອີ່ຫຍັງກໍຄືສິດທຸກຢ່າງກໍເປັນຄົນໄທແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ
ທຸກຢ່າງແຫຼະ ລູກເປັນຄົນໄທເບິດ.
ລູກເປັນຄົນໄທເບິດ ລູກ ແມ່ນ ລູກສອງຄົນເນາະຍາຍເນາະ.
ພໍ່ເຂົາ.
ຕອນນີ້ກໍເປັນບ່າວແຫຼະ ຄົນໃຫຍ່ເປັນບ່າວ ຕັ້ງເຮົາໄປທຳງານກັບລາວເມື່ອກ່ອນຫາ ເງິນເດືອນ 23 ປີແຫຼະ ລູກຊາຍຫັ້ນໃດ ເອົາໄປຍັງນ້ອຍໆສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ຍັງສ່ຳບອຍແຫຼະ ຕອນໄປໃໝ່ໆ ພີ່ນ້ອງ.
23 ປີແຫຼະ.
ໄປແຕ່ດົນແຫຼະ ໄປທຳງານນຳເອື້ອຍ. ນີ້ຍາຍກໍຢູ່ບ້ານຢູ່ນີ້ແຫຼະ ດຽວລູກເຂີຍໄທກໍຊິມາຢ້ຽມຍາຍປີໃໝ່ເນາະ. ດີໃຈບໍ່ໄດ້ລູກເຂີຍໄທນີ້ຍາຍ?
ດີໃຈ.
ດີໃຈຫຼາຍເນາະ ແບບເຂົາເຈົ້າແບບສ້າງເນື້ອສ້າງຕົວ ມີຄອບຄົວ ແລ້ວກະປະສົບຄວາມສຳເລັດເນາະ. ປະສົບຄວາມສຳເລັດຫຼາຍ. ແມ່ນໆ ມັນໜ້ອຍຄົນເດ້ຍາຍ ທີ່ແບບວ່າເປັນຄອບເປັນຄົວໄດ໋ ຊາທີ່ເຮົາເຫັນໄດ໋. ໜ້ອຍຄົນ ແບບວ່າບາງຄົນກະຄືແບບມັນຄົນລະສັນຊາດເນາະ. ໄອ້ສັນຊາດໄທ ສັນຊາດລາວ ບາງຄົນກະບໍ່ເປັນ ບາງຄົນກະແບບວ່າເລີກລາກັນ ມັນແບບຄວາມຫ່າງຄວາມຫຍັງຫັ້ນເດ້ ມັນນີ້ແຫຼະ ຄືແບບຊີ້ແຫຼະ ກວ່າຊິໄດ້ສັນຊາດມັນກະບໍ່ງ່າຍເນາະຍາຍ.
ບໍ່ງ່າ
ເປັນ 10 ປີ ເພາະວ່າກົດໝາຍປະເທດໄທບໍ່ໄດ້ສັນຊາດງ່າຍໆ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ສັນຊາດຄົນຕ່າງຊາດງ່າຍໆເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ເບິດເງິນຕັ້ງເທົ່າໃດ
ເບິດເงิນຫຼາຍເຖິງຈະໄດ້ເນາະ.
ຈັ່ງຊິໄດ້.
ນັ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍແບບບາງຄູ່ກໍເລີຍແບບເລີກລາກັນເພາະແບບຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າມັນກວ່າຊິໄດ້ສັນຊາດມັນກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະ ກໍເລີຍແບບວ່າເລີກລາກັນໄປເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ມາສຳພາດໄອ້ແມ່ເຖົ້າ ຫຼືວ່າຍາຍຫັ້ນແຫຼະ ມາສຳພາດວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ແບບໄດ້ເຂີຍໄທນີ້ ແບບຮູ້ສຶກແບບວ່າດີບໍ່?
<laughs>
ລູກເຂີຍກໍຮູ້ສຶກວ່າດີບໍ່ຍາຍ?
ດີ ພູມໃຈ.
ພູມໃຈທີ່ໄດ້ລູກເຂີຍເປັນຄົນໄທບໍ່? ຕອນນີ້ເຮົາກໍພະຍາຍາມໂທຫາເນາະ ເຮົາບໍ່ຕິດ ສົງໄສແບບວ່າຫຍຸ້ງກັບງານຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍຫຍຸ້ງກັບງານຢູ່ເນາະ ກໍເລີຍແບບໂທໄປກໍບໍ່ຕິດ ກໍເລີຍວ່າຄັ້ງແລກວ່າຊິໄດ້ຄຸຍ ແລ້ວກໍຊິພາເບິ່ງອັນໂຮງງານພີ່ນ້ອງ ໂຮງງານທີ່ວ່າລູກຍາຍເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ ໂທບໍ່ຕິດ. ມື້ນີ້ກໍ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ມາສຳພາດຍາຍເນາະ ແບບວ່າທີ່ວ່າໄດ້ລູກເຂີຍເປັນຄົນໄທພີ່ນ້ອງ. ປີໃໝ່ນີ້ກໍຊິໄດ້ມາຢ້ຽມແມ່ເຖົ້າເນາະ ລູກລາວກໍຊິພາລູກເຂີຍຄົນໄທມາຢ້ຽມເນາະ ມາທຸກປີແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ແບບວ່າຍາຍໄປບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ກໍຊິມາພາລູກເຂີຍມາຢ້ຽມແມ່ເຖົ້າເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບຄລິບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເນາະ ຝາກພີ່ນ້ອງເຂົ້າມາກົດໄລກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ. ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນະຍາຍ. ສະບາຍດີນະຍາຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີຍາຍເດີ.
ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.
ພູມໃຈໄດ້ລູກເຂີຍຄົນໄທ.
ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ຮັບຟັງເລື່ອງລາວກ່ຽວກັບຄຸນຍາຍທີ່ເພິ່ນໄດ້ເລົ່າເຖິງຊີວິດຂອງລູກສາວເພິ່ນທີ່ອອກຈາກປະເທດລາວໄປທຳງານຢູ່ໃນປະເທດໄທ ຫຼືວ່າອາໄສຢູ່ໃນປະເທດໄທຕັ້ງແຕ່ອາຍຸ 13 ປີທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນກະໄດ້ມີທຸລະກິດເປັນຂອງຕົວເອງເນາະ ແລ້ວກະໄດ້ມີສາມີເປັນຄົນໄທ. ເຊິ່ງວ່າຄຸນຍາຍເພິ່ນກະໄດ້ເລົ່າເຖິງຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງລູກສາວ ແລ້ວກະແຟນຂອງລູກສາວເພິ່ນເນາະ ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ວ່າເປັນຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ແລ້ວກະລູກສາວກັບລູກເຂີຍເພິ່ນໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອເບິ່ງແຍງເພິ່ນແນວໃດແດ່ເນາະ. ຄືດັ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ຮັບຟັງຮັບຊົມໄປ ດັ່ງຄລິບທີ່ບ່າວລາວໄດ້ໄປສຳພາດຄຸນຍາຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ. <laughs> ບ່າວລຸຍກໍຮູ້ສຶກ ໂອ້ ດີໃຈແທນຄຸນຍາຍທຸກຄົນ ທີ່ວ່າລູກສາວເພິ່ນໄດ້ມີຊີວິດທີ່ດີ ແລ້ວກໍໄດ້ລູກເຂີຍເປັນຄົນໄທ ແລ້ວກໍເປັນຄົນທີ່ວ່າເບິ່ງແຍງຄອບຄົວ ລວມທັງຄຸນຍາຍພ້ອມເນາະທຸກຄົນ. ບ່າວລຸຍເຫັນແລ້ວກໍພູມໃຈແທນຄຸນຍາຍເນາະ. ແຕ່ວ່າທີ່ສຳຄັນລູກສາວເພິ່ນກໍໄດ້ສັນຊາດໄທແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ບ່າວລຸຍກໍຍັງບໍ່ແນ່ໃຈວ່າການຂໍສັນຊາດໄທທີ່ວ່າເຮົາມີສາມີ ຫຼືວ່າພັນລະຍາເປັນຄົນໄທນັ້ນ ບ່າວລຸຍກໍບໍ່ຄິດວ່າມັນຈະຍາກປານນັ້ນທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ວ່າຕາມທີ່ບ່າວລຸຍໄດ້ຟັງຄຸນຍາຍເພິ່ນເລົ່າມາ ມັນກະຄ່ອນຂ້າງຈະຍາກສົມຄວນທຸກຄົນ ທີ່ວ່າກ່ອນທີ່ເຮົາຈະໄດ້ສັນຊາດໄທ ຂະໜາດທີ່ເຮົາມີສາມີ ຫຼືວ່າພັນລະຍາເປັນຄົນໄທ ກໍຍັງຍາກໃນການຂໍສັນຊາດໄທແລ້ວເນາະ. ແຕ່ວ່າສິ່ງໜຶ່ງທີ່ບ່າວລຸຍໄດ້ຍິນຄຸນຍາຍເວົ້າໄປກ່ຽວກັບລູກເຂີຍຂອງເພິ່ນເນາະ ທີ່ວ່າເປັນເຂີຍຄ້ຳເຂີຍຄູນທຸກຄົນ. ພາບ່າວລຸຍໄດ້ຍິນຄຳນີ້ມາກໍຮູ້ສຶກວ່າປຶ້ມໃຈ ดีใจเนาะแทนคุณยายที่ว่ามีลูกเขยคนไทยเป็นคนดีทุกคน ที่ว่าช่วยเหลือเบิ่งแยงลูกสาวของเพิ่น แล้วก็หลานของเพิ่น โดยเฉพาะก็แม่นการมาเยี่ยมมายามคุณยายในเวลาที่สำคัญ ก็คือในช่วงปีใหม่ น่าจะแม่นเทศกาลสงกรานต์บ่เนาะ ที่ว่าบ่าวลุยเห็นหลายๆคนที่ว่ามีแฟนเป็นคนไทยได้พามาเยี่ยมมายามพ่อแม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทุกคน ซึ่งว่าที่ผ่านมาบ่าวลุยก็เห็นหลายๆคู่เนาะที่ว่าได้พามาแบบนี้เนาะ รวมทั้งหลานของบ่าวลุยเองทุกคน ที่ว่าเพิ่นได้มีแฟนเป็นคนไทยอยู่ในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งว่าช่วงปีใหม่ที่แล้วก็คือเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้แหละเนาะ ช่วงเดือน 4 หั้นเพิ่นก็ได้พาแฟนเพิ่นมายามพ่อแม่ แล้วก็มีหลานน้อยมายาม บ่าวลุยก็ได้โอ้ลม แล้วก็รู้สึกดีต่อเพิ่น แล้วเพิ่นก็มีความรู้สึกดี มีความเมตตาทุกคน บ่าวลุยก็ยังภูมิใจอีกคนหนึ่งเนาะ บ่าวลุยก็เป็นผู้หนึ่งที่ว่ามีความภูมิใจในหลานเขยผู้นี้เนาะ ที่ว่าเพิ่นเป็นคนดี ช่วยเหลือเบิ่งแยงพ่อแม่ที่อยู่ฝั่งลาวทุกคน บ่าวลุยก็ได้เห็นกับตามาแล้วเนาะเรื่องนี้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะ ที่บ่าวลุยได้นำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เด้อเนาะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อยากให้บ่าวลุยได้นำเสนออีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่าวลุยเพิ่มเติมได้เนาะ บ่าวลุยจะได้ไปหาเรื่องราวดีๆแบบนี้มานำเสนอ มาแชร์แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในคลิปวิดีโอต่อไปเลยเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็สิขออำลาจากเพียงส่ำนี้เด้อเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี บ๊ายบาย